เต่าซูนคาต้าค่ะ
ไม่ป้อนค่ะ เดี๋ยวมันจะงับมือ
เต่าซูนคาต้านะคะเนี่ย เห็นไหมคะวิปิยพรเห็นเต่าไหมคะ เต่ากี่ตัวตรงนี้
ดาวมันขี้ด้วยตอนนี้สี่โต
อ่า อ่า ตรงนี้มีสี่ตัวเหรอคะ one two three four โอเคค่ะ ข้างในก็มีนะ ไม่ใช่แค่สี่ตัวนะ one two หกเลยเหรอคะ เจ็ด โอ้ อยู่ใต้ตรงนี้ก็มีเจ็ดตัวอยู่ในตรงนี้
สามสี่ห้า
หก เจ็ด อ่า เจ็ดหรือยัง
สองสามสี่ เฮ้ย
อ่า มีเยอะแยะเลยค่ะ ไป่ะ เร็วเร็วไปต่อค่ะ ไปดูตัวไหนต่อ ไปดูเต่าต่อ เต่าทางนี้ก่อน ยิ่งมีเยอะเลย เต่าตรงนี้ก็มีเยอะค่ะ เต่าพันธุ์ซูนคาต้านะคะ อันนี้ก็ให้สามารถให้อาหารเต่าได้นะคะ แต่ต้องซื้ออาหารที่เนี่ย เอาอาหารให้เต่านะคะ บริการให้ซื้ออาหารให้เต่าได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ไม้ละห้าบาท ดีเนาะ อันนี้จะซื้ออาหารให้เต่าใช่ไหมคะ โอ้ ขายดีเลยหมดแล้วนะคะ หมดแล้ว มาดู มาชมเฉยๆก็ได้เนาะ สงสัยเจ้าเต่ามันอิ่มแล้วล่ะ คนซื้อให้เยอะแล้วเนาะ ไปไป ไปชมเต่า เอาตรงนั้นอะไรน่ะ ตรงนั้นอะไร อ๋อ อันนี้อะไรคะ หนูอะไร มาหมดแล้วก็ไม่เป็นไรลูกไปชมเฉยๆเนาะ อันนี้มีแต่คนใจบุญเลย จะซื้ออาหารให้เต่าเนาะ แต่อาหารของเราหมดแล้วปะ แล้วพี่พี่ขายอีกไหมคะเนี่ย อ๋อ พี่มีขายอีกอยู่ อ่างั้น ถ้าถ้าอยากเอาให้เต่ากินก็ ก็รอแป๊บหนึ่ง
ไปอะไร รองเท้าขายกี่บาท
<laughs> ไม้ละห้าบาทเพื่อนว่า
ผมมี
ก็ก็ซื้อสองไม้ก็ได้ ซื้อซื้อสองไม้ก็สิบบาทใช่ไหมคะ ไหนจะซื้ออะไร ซื้ออาหารให้เต่าเหรอคะ ผมมีแต่คนใจบุญนะเนี่ย มารอบนี้ <laughs> โอ้
หนูไม่ให้ต่อหนูให้คาบิบาร่าน่ารักดี
อันนั้นคืออะไร คาบิบาร่าเหรอ โอ้ คาบิบาร่าก็กินอาหารแบบเดียวกันเหรอ อ๋อ กินอาหารแบบเดียวกัน คาบิบาร่าก็กินแบบเดียวกันเนาะ แล้วแพรวาไปชมอะไรละ อันนั้นคือตัวคาบิบาร่า มันตัวคล้ายอะไรคะเนี่ย
โอ้หนูเข้าไปแล้วครูมันมาลุมใหญ่เลยตอนนั้นอ่ะ
มันไม่กัดไม่อะไรเนาะ
มันคิดว่าหนูมีอาหารไง
โอ้มันตัวนึกว่าเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า <laughs> นึกว่าเป็นเพื่อนกันมันน่ารักเหมือนกันเนี่ย คาบิบาร่าค่ะ ไปชมคาบิบาร่ากันค่ะ อะไรคะเนี่ยตัวอะไรคะ คาบิบาร่าค่ะ
หนูกลัวเหรอคะ
ยีราฟ นกกระจอกเทศแล้วก็ม้าลายนะคะตอนนี้เดินทางต่อไปค่ะ อากาศดีไหมคะ อากาศดีเลยบรรยากาศดีดีเนาะ เออต้นไม้ข้างสองข้างทางเลย บรรยากาศดีดีนะคะ
ครับขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับอย่าลืมตรวจสอบสิ่งของก่อนลงจากรถนะครับ ถ้ามีขยะนำขยะลงไปทิ้งด้วยนะครับ
ตอนนี้ถึงสถานีที่จอดรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงจากรถแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวค่อยซื้อนะคะรถจอดก่อนนะคะ กำลังจะเดินทางกลับค่ะ